ฮัลโหลครับวันนี้ผมจะมาโปรเซิร์ฟครับ นี่
ลงไปดิ
เซิร์ฟที่แจก
เอ้า
GC 3,100 นะครับ
อะไรวะ
นี่ครับของก็ประมาณนี้
ว่ามันต้องลงแน่ๆเลย
ฟาร์มได้ฟาร์มได้ แอดมินใจดีครับ นี่ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะขอโทษนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ
แม่งแบบมันไม่หลอกอ่ะ
โอ้โห
ไปได้แล้วเว้ยกินเลยกู
120 นี่เวลากดนี้ครับ เลือกจำนวนได้เลย
เฮ้ยได้แล้วเว้ย
โอ้ยเหี้ยตกใจเลย
นี่นะครับ
ไหน
ได้แล้ว
เข้าไปโชว์ด้วยตัวละคร
โอ้โหเรื่อยๆนะครับ ของไม่ฟาร์มทุกอย่าง
ไอเจ็บคอเลยเฮีย
แต่ผมจะไม่ฟาร์มให้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน
เดี๋ยวลอง test ก่อน
นี่ดู นี่5 บาท
เสียเวลา on ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเล่นอยู่ดีป่าวะพี่
นะครับ
ถ้าเน่าก็ต้องไปเสีย
ก็
อย่าไปบากอก
นี่ก็เหมือนเดิม นี่ก็ เหมือนเดิมครับ ก็นี่ ตามนี้เลย นี่เริ่มมองเริ่มแมนนี่นะครับฟาร์มได้
ตายกูยิงแตะอ่ะ
แต่แอร์ก็จะปล่อย แต่แอร์ใจดีมาก
ขนาดดึงจังหวะแล้วนะ
มาดู
เราแบบปึ๊กปักปึ๊กปัก
ดูนะครับ
หลอกให้งงเลยอ่ะ
นี่ อาหารก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม โอ้โหมีอะไรเนี่ย ยาแม็กยาก็
เพื่อนอะไรมึงยืน
นี่นะครับ
เมื่อกี้ถามบักจวยหัวแขกก่อนเมื่อกี้
นี่ดู
ตาย
ที่เหลือก็เหมือนเดิม
กูไม่ได้เอามีดฟันเลย
ไอ้สัตว์ของไอ้กล้องกับกูนะมึง
นี่นะครับ
ไม่รู้กู
ขอบคุณครับที่รับชม นี่นะครับเซิร์ฟก็เป็นอย่างนี้ ตอนนี้กำลังโปรโมทเซิร์ฟอยู่ นี่นะครับ
กูดอกเก็บ AK
โอเคครับขอบคุณครับ